สวัสดีจ้า สวัสดียายดวงอยากกินลาบหมากจองเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเลยเด้อหมากจองหมากจองมันสิเป็นหมากจั่งซี้เด้อจ้า นี่จ้ามันสิเป็นหมากจั่งซี้ แล้วเราก็แช่น้ำแช่น้ำแล้วมันก็สิผุเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แช่น้ำแล้วเราก็สิเอาแต่เนื้อมันเด้อจ้ะ นี่เด้ มันก็สิผุคือเทา เอาแต่เนื้อมันเม็ดมันกาบมันก็เอาออกเนาะ หมากอันนี้มันสิมีอยู่แต่อยู่ภาคใต้ของประเทศลาวเนาะจ้ะอยู่แค่อยู่ปากเซ หมากจองอยู่สวรรค์ก็บ่มีเด้อจ้ะ สั่งซื้อในเน็ตในเฟซบุ๊กเอา นี่ค่ะมันก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้ อันนี้ป่นปลาป่นกะปู ต้มปลาแดกเนาะ ปรุงนัวแล้วแล้วเราก็เอาหมากจองลง เครื่องมันก็คือกับลาบเทานั่นแหละพี่น้องนี่เด้ หมากแข้งหมากเขือหมากถั่ว หัวสิไคร้ ผักแพวผักหอม ทุกชนิด ใส่เข้าไปเนาะจ้ะ ปรุง ปรุงอีกรอบหนึ่ง ใส่พริกเข้าไป ผงนัวใส่เข้าไปใส่หลายแซ่บหลาย คนมักนัว โอ้ โอ้บ่วงก็ดิ ข้าวคั่ว เฮ็ดคือลาบเทานั่นแหละพี่น้องใส่ข้าวคั่วนำ คนให้มันเข้ากัน เครื่องลงไป เราก็จับบักพริกย้านแสบมือ มีลูกโดดนำเด้ เครื่องนี่ แน่นขนาดเครื่อง เครื่องแน่นแน่นเครื่องแน่นแน่น นี่ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้า ซดบัดนี้ก็ดิ รสชาติมันก็คือกับลาบเทาหั้นแหละพี่น้อง อยู่แถวบ้านเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินปานใดแหละลาบเทามัน ย้านมันมีสาร <coughs> สารเวลาเราเอาใส่ ยาฆ่าหญ้ายาใส่นั่นใส่นี่เนาะในทุ่งนาแล้วมันเกิดเทาแต่ก็ย้านมันมีสารย้านมันมีพยาธิเพิ่นก็หันมากินหมากจองลาบหมากจอง ชิมเบิ่งดูพี่น้อง ตาแซ่บแท้ อืม สุดยอดเลยจ้ะ มาเด้อ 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 สด โกโก้บาดนี้กะ มาจ้ามา เบิ่งติล่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ มาจ้ามากินนำกันเด้อจ้า